สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวแต้มสิมาถ่ายบรรยากาศยามกลางคืนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามกลางคืนของกรุงเทพเนาะ เบิ่งความสวยงามของเมืองไทยว่านะจ๊ะ คลิปนี้บ่าวแต้มก็เลยอยากมาถ่ายเป็นคลิปให้พี่น้องทางฝั่งลาวได้เบิ่งเนาะครับพี่น้อง นี่ยามกลางคืนก็ไฟแสงสีสว่างตลอดเวลาเลยครับพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นตึกสวยงามครับพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องที่บ่เคยเห็นหรือว่าพี่น้องทางฝั่งลาวได้เบิ่งได้ได้เบิ่งได้เห็นคลิปเนาะ คลิปนี้บ่าวแต้มก็เลยอยากมาถ่ายให้เป็นคลิปให้ได้เบิ่งนำกันว่าซั่นซะความเจริญความสวยงามของเมืองไทย เบิ่งมุมทางนั้นก็สิเป็นอ่าทางฝั่งคลองเตยเด้อพี่น้องไปทางนั้นคลองเตยพระรามสี่ส่วนทางพี่ก็เป็นไอ้มุมทองหล่อทองหล่อทองหล่อสิไปทางนั้นเนาะส่วนทางหมอชิตเราสิไปทางไหนเด้ตอนนี้บ่าวแต้มก็อยู่ที่เอ่อพระรามสี่ใกล้ๆกับตึกบันนีนนท์ครับพี่น้องนี่ตึกบันนีนนท์ตึกสองสามนั่นเองเนาะตึกสองสามบรรยากาศยามคืนก็สวยงามครับพี่น้องเนาะอ่าเป็นเมืองที่แบบว่าบ่บ่มีการอ่ามืดมิดว่าซั่นซะสว่างไสวตลอดเวลาเนาะบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเอาบรรยากาศสวยๆงามๆเนาะสำหรับพี่น้องทางทางฝั่งทางฝั่งลาวว่าซั่นซะบ่เคยเห็นก็เลยบ่าวแต้มก็เลยอยากมาถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าบรรยากาศยามกลางคืนเป็นแนวใดอันนี้ฝนก็ตกปรอยๆครับพี่น้องช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะจนใกล้ๆตึกบ่าวแต้มก็พู้นเดะสูงเป็นสูงแล้วตึกอะบ่แม่นเป็นร้อยร้อยกว่าชั้นพู้นบ่อ่ะไฟสว่างเบิดทุกชั้นพี่น้องสว่างไสวตลอดทั้งคืนบ่มียามมืดยามมิดว่าซั่นซะจั่งซี้แหละเนาะประเทศที่แบบว่าเพิ่นเจริญเพิ่นรุ่งเรืองเนาะอยากให้พี่น้องอยากให้พี่น้องได้เห็นเนาะทั้งบ้านทั้งหยังมาจ้าก็เลยถ่ายให้เบิ่งสวยงามประเทศเพิ่นว่าซั่นซะประเทศที่แบบพัฒนาที่แบบรุ่งเรืองน้ำใดไฟสว่างครับพี่น้องงามอีหลีอันนั้นก็เป็นตึกโรงแรมมาริออทเด้อพี่น้องโรงแรมมาริออทนะฮะ ตึกไอ้ข้างๆตึกแฝด ก็สิเป็นโรงแรมมาริออทแถวๆทองหล่อเนาะ บรรยากาศยามมื้อคืนก็สิเป็นแนวนี้แหละพี่น้อง <coughs> ข้างๆทางนี้ก็เป็นช่องสามครับพี่น้อง บ่าวแต้มอยู่ก็ใกล้ๆกับช่องสามครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ทางระเบียง ห้องบ่าวแต้มเนาะ ซึ่งแนมออกไปก็เป็น อ่าช่องสาม ช่องสามเบิ่งเบิ่งพี่น้อง นี่ บ่าวแต้ม สงสัยอยู่อย่างหนึ่งนั่นนะ อ่าคือ เป็นชั้นๆอยู่นั่นน่ะ เป็นหม้องจอดรถนั่นน่ะครับพี่น้อง รถขึ้นไปได้จั่งใดบ่าวแต้มก็ยังงงเนาะ เขาสร้างสุดยอดอีหลี เป็นระเบียงของ ห้องบ่าวแต้มเนาะส่องออกไปก็เห็นพอดี แต่ว่าก็มานั่งคิดว่าโอ้เขาก็สร้างคักอีหลีเนาะ เอารถขึ้นไปจอดอยู่ข้างบนพู้นใดพี่น้องบ่แม่นธรรมดาเดะ เบิ่งเบิ่ง อ่า หกเจ็ดชั้นเจ็ดแปดชั้นมีแต่รถเดะ ขึ้นไปได้จั่งใดก็ยังงึด เขาสร้างแบบความคิดของคนไทยเนาะ สุดยอดอีหลี นี่บรรยากาศยามกลางคืนเนาะพี่น้องก็เลยอยากเอามาถ่าย ให้พี่น้องได้เห็นได้รู้นำกันเนาะ ส่วนข้างล่างก็สิเป็นชุมชน ชุมชน บรรยากาศยามกลางคืนก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้อง น้ำไหลไฟสว่างเนาะ เมืองบ่มีแบบว่า บ่มี ยามมืด บ่มียามมืดยามหลับว่าซั่นซะ ยามกลางคืนก็มีคนเฮ็ดงานกลางคืนนี่แหละหั้นพี่น้อง ยามกลางวันก็แบบมีคนเฮ็ดงานกลางวันอีกต่างหากนะ บ่มียามหลับยามนอนว่าซั่นซะก็เปลี่ยนกันอยู่จั่งซั้นน่ะ กลางคืนก็อีก อีกแบบหนึ่งกลางวันก็อีกแบบหนึ่งเนาะ แต่ว่ากลางคืนนี่บรรยากาศสิแบบ สวยงามนะพี่น้องแบบว่าไฟแสงสีว่าซั่นซะ มายืนอยู่ดาดฟ้าเนาะก็เลยมาถ่ายคลิปให้เบิ่ง ว่าบรรยากาศยามค่ำคืนเป็นแนวใดสวยงาม ความสวยงามความรุ่งเรือง แสงไฟแสงสีเป็นจั่งใดเนาะครับพี่น้อง ก็ได้มาถ่ายให้เบิ่งว่าซั่นซะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ฝนตกปรอยๆเนาะ ฝนก็เป็นช่วงหน้าฝนพอดี ไอ้ทางฝั่งคลองเตยครับพี่น้องทางนี้ทางนี้เป็นคลองเตย พระรามสี่ ตึกแต่ละหม้องแต่ละบ่อนยามกลางคืนนี่ไฟสว่างสวยงามเลย บ่าวแต้มก็อยากให้เห็นนำกันเนาะ คนลาวมาอยู่ในกรุงเทพบ่เคยเห็นว่าซั่นซะ ว่ายามค่ำยามคืน แสงไฟแสงสีเป็นแนวใด สวยงามเดะพี่น้อง ยามกลางคืนก็เดะ บรรยากาศกรุงเทพเนาะ ใจกลางเมือง ส่ำว่าอยู่ใกล้อยู่ใจกลางเมืองแล้วนี่ แถวแถวทองหล่อแถวแถวสุขุมวิทเนาะ ตึกมีแต่ตึกสูงๆพี่น้องเอ้ย นะ แต่ละหม้องแต่ละบ่อนสว่างไสวครับพี่น้อง สวยงามบรรยากาศยามกลางคืนก็ดี อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เอามาถ่ายถ่ายบรรยากาศยามกลางคืนให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ว่าเป็นแนวใดบรรยากาศ ยามค่ำยามคืน อันนี้ก็เป็นโรงแรมนะครับพี่น้อง เป็นโรงแรมเป็น เป็นโรงแรมนั่นแหละแล้วก็แล้วก็มีไอ้ คอนโด คอนโดแถวๆนี้สิหลายคอนโดเนาะ บ้านเราก็สิบ่จักคอนโดเป็นแนวใดคอนโดคอนโดก็ตึกสูงๆหั้นแหละพี่น้อง ตึกสูงๆแล้วก็สิเช่า เพิ่นก็สิมา มานอนจั่งซี้นะ หรือว่าบางห้องบาง บางคนเพิ่นก็ซื้อเป็นห้องเนาะ ซื้อเป็นห้องอยู่ จั่งซี้แหละเมืองไทยครับพี่น้อง สวยงามอีหลีแต่ละหม้องแต่ละบ่อนว่าซั้นซะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผมที่รับที่เข้ามารับชมแล้วก็ อ่า คอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เจอกัน อี พี หน้าครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแต้มสิ หา อ่า หม้องหาบ่อนแต่ละหม้องแต่ละบ่อนมาถ่ายให้เบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม เจอกัน อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับ